สวัสดีครับ คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปใช้งานเจ้าตัวไฟนะครับของทาง ULANZI นะครับ เป็นตัว ULANZI LM19 นะครับ แค่นี้ผมก็สามารถที่จะเดิน vlog ไปได้ทุกที่เลยนะครับ ในที่แสงน้อยๆเนี่ยเราเดิน vlog ได้เลยนะ หลังจากคลิปที่แล้ว EP ที่แล้วนะครับ เราได้รีวิวเริ่มต้นใช้งานเจ้าตัวไฟ LM19 ตรงนี้นะครับ เป็นไฟที่เอาไว้ใช้ส่องสว่างติดกับตัวสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับ แล้วก็ในคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้รีวิวไปเนี่ยมันมีตกหล่นไป 1 ฟังก์ชันนะครับสำหรับตัวไฟ ULANZI LM19 ตัวนี้ก็คือไฟตัวนี้นอกจากที่จะติดกับตัวสมาร์ทโฟนได้แล้วนะครับ ผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งว่า หลังจากที่มัน flip มาแบบนี้ได้แล้วเนี่ยถ้าเกิดใครใช้ iPad หรือว่ามือถือที่มีความกว้างแล้วก็ใหญ่พอสมควรเนี่ยมันก็สามารถที่จะยืดได้อีกนะครับ นี่ตัวไฟ LM19 ตรงนี้นอกจากที่มันจะติดแค่ตัวสมาร์ทโฟนใช่ไหมครับมันจะอยู่ในระดับประมาณนี้เราก็สามารถที่จะ flip ตัว ไฟเนี่ย พลิกหน้าพลิกหลังมาแบบนี้ได้สามารถ flip มาด้านหลังหรือว่า flip มาด้านหน้าได้นะครับแล้วว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะปรับขยับให้มันสูงขึ้นนะครับเราก็สามารถที่จะดึงมันขึ้นมาแบบนี้ได้เลยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะส่องเป็นแนวแบบนี้ได้เลยนะครับก็จะทำให้เราสามารถใช้กับตัวอุปกรณ์แท็บเล็ตหรือว่า iPad ได้เลยนะครับอันนี้คือ1ฟังก์ชันที่ตกหล่นไปในคลิปที่แล้วนะครับนี่สามารถยืดหดแบบนี้ได้นั่นเองนะครับสำหรับตัวไฟ ULANZI LM19 นะครับเดี๋ยวเราออกไปใช้งานในที่แสงน้อยกันดีกว่าออกไปใช้งานจริงว่าแสงที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ เราออกมาทดสอบใช้งานตัวไฟติดตัวสมาร์ทโฟนนะครับเป็นตัว ULANZI LM19 นะครับในที่แสงน้อยจัดๆแบบนี้เลย เห็นไหมครับว่าแสงเนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับตอนนี้ที่เรากำลังถ่ายเนี่ยเป็นไฟล์วิดีโอที่มาจากตัว iPhone 16 Plus นะครับแล้วก็เป็นแสงไฟรอบๆนะครับเป็นก็คือเป็นพวกไฟโคมไฟแดงแบบเนี้ย เวลาหน้าเราโดนมันก็จะออกสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวไฟล์วิดีโอแน่นอนครับว่ามันจะไม่คมนะครับมันจะมีเรื่องของ noise เนี่ยเข้ามาเยอะมากๆใน footage วิดีโอของเรานั่นเองนะครับอันนี้ลองให้ดูก่อนเรายังไม่ได้เปิดใช้ตัวไฟ ULANZI LM19 นะครับแล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดใช้ดูนะครับตัวไฟ LM19 ของเราเนี่ยผมได้ติดไว้ที่ด้านหลังของตัวสมาร์ทโฟนแล้วผมก็ flip นะครับตัวไฟขึ้นมาแบบนี้ แล้วผมก็เปิดครับ ปึ๊บ ตอนนี้ผมเปิดตัวไฟ ULANZI LM19 นะครับผมสามารถปรับลดแสงได้ถ้าเกิดมันสว่างไปใช่ไหมดูว่าเฮ้ยหน้าเราเนี่ยมันสว่างมากไปเห็นไหมครับตอนนี้ผมเปิดตัวไฟ LM19 เรียบร้อยเป็นไงครับแสงหน้าเราดีขึ้นเลยนะแล้วก็ footage หรือว่าไฟล์วิดีโอของเราที่ถ่ายด้วยสมาร์ทโฟนเนี่ยก็จะดูดีขึ้นด้วยนะครับเห็นไหม แล้วก็ผมสามารถเปลี่ยนโทนสีของไฟได้ด้วยเป็นโทนส้มแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นโทนขาวแบบนี้ก็ได้ปรับแสงลดแสงได้แบบ สบายใจมากๆเลยนะครับคือได้แสงแบบสว่างมากๆนะครับนี่ผมใช้ไม่เต็มพลังนะครับใช้แค่ประมาณนี้พอหน้าเราเนี่ยได้แสงกำลังพอดีพอดีเลยนะครับแล้วก็ยุงเยอะมากๆเนี่ยถ้าเกิดผมต้องการที่จะถ่าย vlog ตอนคืนนะครับถ่ายท่องเที่ยวตอนกลางคืนแบบเนี้ย ผมก็เดินถือถ่ายได้เลยนะครับหน้าเราก็ไม่มืดด้วยถ้าเกิดไม่มีไฟเดี๋ยวผมให้ดูแบบไม่มีไฟ ปุ๊บอันนี้คือไม่มีไฟนะครับไม่มีไฟตัว LM ตอนนี้ผม flip ไปข้างหลังแล้ว แสงที่เห็นนะครับแล้วก็ footage วิดีโอที่เห็นเลยคือมันจะ มี noise เยอะมากๆแต่ถ้าเกิดเรามีไฟแค่ดวงนี้แล้วแบตของเขาเนี่ย ชาร์จด้วย Type C นะครับแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานมากเดี๋ยวผมจะ flip ไฟขึ้นมาให้ดูอีกทีหนึ่ง ฟึบ เรียบร้อยครับแค่นี้ผมก็สามารถที่จะเดิน vlog ไปได้ทุกที่เลยนะครับในที่แสงน้อยๆเนี่ยเราเดิน vlog ได้เลยนะไม่ว่าจะมืดแค่ไหนนะไปถ่ายรายการตอนกลางคืนเนี่ยสบายมากๆเลยเห็นไหม ไม่ว่าจะไปเจอไฟแดงๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดเราไปเจอแบบพวกโคมไฟแดงๆแบบนี้มันก็ช่วยกลบแสงตัวแดงๆที่หน้าเราได้นะครับมันก็ช่วยกลบแสงที่หน้าเราได้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะผมจะเดินถ่ายไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดผมไม่มีไฟปุ๊บ เป็นไงครับหน้าแดงเลยเพราะว่าตัวโคมไฟตรงนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดผมมีไฟ LM19 ตรงนี้ปุ๊บ หน้าครับก็เป็นแสงแบบแสงธรรมชาติแบบนี้นะครับโคมไฟแดงยังอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้ในการใช้งานตัวไฟตัวนี้นะครับ LM19 ครับใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกสบายแล้วก็เปิดปิดง่ายพกง่ายนั่นเองนะครับและนี่คือการทดสอบตัวแสงไฟของตัว ULANZI LM19 ครับ อันนี้ก็เป็นอีกมุมนะครับที่เราลองทดสอบให้ดูนะครับถ่ายแบบย้อนแสงตรงนี้ถ้าเกิดไม่มีไฟครับ แสงที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ถ้าเกิดเราเอาตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยไปถ่าย vlog ในที่แสงน้อยๆในที่สวยๆแบบเนี้ยที่เขาจัดงานแล้วแบบมันมีแสงแค่ประมาณนี้แสงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเรามีไฟครับปุ๊บ เห็นไหมแสงที่หน้าเราก็จะโอเคขึ้นมาทันทีเราสามารถปรับลดเพิ่มแสงได้ที่ตัวไฟได้เลยนะครับ นี่เราสามารถเดิน vlog กลางคืนได้แบบหน้าสว่างแล้วก็สีสันเนี่ยโอเคมากๆเลยนะครับนี่ทดสอบให้ดูกัน และนี่นะครับก็คือไฟติดตัวสมาร์ทโฟนนะครับพอออกไปใช้งานจริงนอกสถานที่เป็นที่ที่มีแสงน้อยมากๆนะครับถึงกับมืดเลยนะก็ใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับตัว ULANZI LM19 นะครับให้แสงสว่างที่โอเคแล้วก็แสงเที่ยงตรงมากๆนะครับถือว่าเป็นอุปกรณ์อีกหนึ่งตัวที่ ค่อนข้างจำเป็นเลยสำหรับคนที่ชอบถ่าย Vlog ในที่แสงน้อยนะครับ หรือว่าในที่มืดก็ตามนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ติดกับมือถือทำให้ footage วิดีโอของเราเนี่ยในที่แสงน้อยทำให้มันดูดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ กับตัวไฟติดมือถือให้แสงสว่างนะครับ ตัว ULANZI LM19 ครับ สำหรับคลิปหน้านะครับเรายังมีอุปกรณ์หลากหลายของทาง ULANZI เนี่ยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาผมแล้ว สวัสดีครับ